วันนี้เราจะมา compare and contrast เปรียบเทียบนะคะ ศูนย์วิปัสสนาที่เรามีโอกาสได้ไปสัมผัสมาจากประสบการณ์ตรงของเรา เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจจะไปฝึกวิปัสสนา แล้วก็จะได้ดูว่าศูนย์ไหนอยู่ใกล้ๆตัวเอง ศูนย์วิปัสสนาที่เราจะแนะนำนะคะ ก็อยู่เป็นการฝึกวิปัสสนาตามแนวทางการสอนของท่านอาจารย์โกเอนกาค่ะ ศูนย์วิปัสสนาธรรมธานี จังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตนิมิตรใหม่คลองสามวา พี่โพมีโอกาสได้ไปศูนย์วิปัสสนาธรรมโปราโน จังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้ก็อยู่ทางภาคใต้เนาะ เดี๋ยวเราขอแชร์นะคะ ศูนย์ที่ใกล้เรามากที่สุดกรุงเทพมหานครสำหรับเพื่อนๆชาวกรุงเทพ
คือสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพอะครับก็เป็นศูนย์ที่สะดวกที่สุดเพราะว่าอยู่ในระยะที่เราขับรถไปได้ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับก็คืออยู่แถวเขตนิมิตรใหม่นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็
Actually เป็นศูนย์ที่น่าจะเล็กที่สุดในประเทศไทย
น่าจะน่าน่าจะเล็กที่สุดเลยมั้งอยู่ติดทะเลสาบ
ติดทะเลสาบที่หมู่บ้าน
อืม
เค ซี Garden Home
ห้องพักอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในภายในตึกเดียวกันหมดเลยใช่ไหมที่มีดาดฟ้าที่เราสามารถออกไปเดินได้ ดู lake view ได้ <laughs> มีวิวของทะเลสาบที่เราสามารถเดินออกไปแล้วก็ดูวิวได้นะ
ห้องวิปัสสนาอยู่ชั้นสอง ก็ต้องสำหรับท่านที่สามารถเดินขึ้นลงบันไดได้ด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญเพราะไม่ได้มีลิฟต์ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งผ่าตัดเข่าเนี่ย อย่างคุณแม่หนูดีเนี่ย ผ่าตัดผ่าเปลี่ยนเข่าเทียมสองข้าง จะต้องรอให้เดินขึ้นบันไดสะดวกก่อนเนาะ ถึงจะสามารถไปได้ ศูนย์วิปัสสนาธรรมธานีเป็นห้องน้ำรวมนะคะ สไตล์ feeling จะคล้ายๆ business hotel นิดนึง แต่ว่าเป็น business hotel ในลักษณะ hostel ก็คือทุกคนจะมีห้องนอนเป็นเซลล์เล็กๆแยกไป
อืม
แต่ว่าห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นห้องแถวติดกันเลยเนาะ ห้องน้ำใช้ร่วมกัน เปิดแอร์ค่ะ แต่ไม่ได้เปิดตลอดทั้งวัน ห้องวิปัสสนาอยู่ที่ชั้นสอง ใช้รวมกันเป็นห้องใหญ่ เปิดแอร์ เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพอากาศจะค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็ห้องพักของเราปกติแล้วไม่ได้เปิดมีแอร์ แต่มีแอร์รวม Central Air เปิดช่วงพักกลางวัน เที่ยงถึงบ่ายโมง เพื่อให้เราสามารถพักผ่อนนอนราบได้ อาจจะนอนกลางวันหรืออะไร เพื่อเตรียมนั่งวิปัสสนาต่อไปในภาคบ่ายแล้วก็จะเปิดแอร์ให้หนึ่งชั่วโมงตอนกลางวัน แล้วก็จะเปิดแอร์ให้ตอนกลางคืน สามทุ่มถึงตีสี่ค่ะนะคะ ในเวลาที่เรานอนหลับ พี่ภูมีอะไรจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่จะไปศูนย์วิปัสสนาธรรมธานีบ้าง
ทางศูนย์เนี่ยครับหันหลังไปให้ทะเลสาบสามารถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับด้านหลังสวยงามมากเลยครับจริงๆก็เหมาะกับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มปฏิบัตินะฮะก็คือไปที่นั่นน่ะเพื่อ
อ่า
เป็นความสะดวกสบาย ในการปฏิบัตินะครับมีแอร์มีน้ำอุ่นไม่ต้องห่วงอะไรมากอ่ะมีคนซักผ้าให้
แต่ว่าที่เนี่ยก็จะสัปปายะสำหรับคนที่มีความเคยชินในลักษณะนั้นโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นคนกรุงเทพศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นศูนย์ที่เหมาะแล้วก็สะดวกที่สุดเพราะไม่ต้องขึ้นเครื่องบินขับรถไปได้ มีที่จอดรถมีที่จอดจักรยานยนต์เอาเข้ามาได้ พี่โพมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆที่อยากจะเตรียมตัวไปศูนย์ธรรมธานีบ้าง
ขอให้มีใจให้พร้อมอะครับ <laughs> ที่เหลือเป็นเป็นรองที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้มีความตั้งใจ จริงที่จะมาปฏิบัตินะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจเราความสะดวกสบายอาจจะไม่ได้ถูกใจเราอะไรเงี้ยแต่ก็ขอให้จำว่าเรามาเพื่อมาปฏิบัติเราไม่ได้มาโรงแรมห้าดาวเราไม่ได้มาแบบ มาท่องเที่ยวหรืออะไรแต่เรามาผ่าตัดจิตใจของเรามาฝึกจิตใจของเราครับ <chuckles>
ธรรมโปราโนพี่โพอ่ะศูนย์ธรรมโปราโนอยู่ในป่าที่คีรีวงศ์ไปจากกรุงเทพไปยังไง
ก็บินบินนะครับบินน่าจะออกจากดอนเมืองเนี่ยบินไปนครศรีธรรมราชเสร็จแล้วก็ไปต่อรถสองแถวน่าจะเกือบเกือบชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไปถึง เหมือนเขาเป็นอยู่ทางเข้าไปคีรีวงศ์เนี่ยครับแต่ไม่ได้อยู่ในตัวคีรีวงศ์นะครับแต่ก็คือไปไปในทางเดียวกัน ก็แถวๆนั้นก็คือเป็นป่าครับอากาศดีมากเลยร่มรื่นแล้วก็อากาศดีนะครับอากาศดีมากๆมีการแบ่งสัดส่วนที่เป็นระบบมากสะอาดสะอ้านนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ไม่เล็กไม่เล็กเท่าธรรมธานีนะครับ
มีแอร์ไหมคะ
ไม่มีแอร์
ห้องพักห้องวิปัสสนาห้องกินข้าว
ห้องไม่ไม่มีแอร์ครับไม่มีแอร์ก็แต่ว่าไม่ได้ร้อนเพราะว่าห้องปฏิบัติเนี่ยออกแบบมาแบบหลังคาสูงนะฮะก็เย็นสบายอากาศถ่ายเทดีอะครับเหมาะกับการปฏิบัติมากห้องพักก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนนะฮะก็คือเย็นแถวนั้นต้นไม้เยอะมากครับอากาศดี
คือเป็นเรือนแฝดห้องพักเป็นเรือนแฝดหลังคาเดียวกันแบ่งออกเป็นสองยูนิตแต่ละยูนิตจะมีที่นอนที่อาบน้ำซักผ้าเข้าส้วมแปรงฟัน
อืม อืม อืม
ในยูนิตของตัวเองอันนี้ต่างกับธรรมธานีแล้วนะที่นี่คือต่างคนต่างได้ยูนิตของตัวเองไปเลย
ใช่ ใช่ที่ปรโนคือในแต่ละห้องนอนเนี่ยก็คือแต่ละแต่ละที่พักของของแต่ละท่านนะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่โพแนะนำให้เตรียมไปคือ
ไฟฉายครับ
<laughs> โอเค ธรรมธานีไม่ต้องนะคะเอาไปฉายไปก็ไม่ค่อยได้ใช้
<chuckles> อา
แต่ว่าธรรมโปราโนทำไมไฟฉาย
เพราะว่าเอ่อเราจะต้องเดินไปห้องปฏิบัติรวมอะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นต้องเดินออกไปด้านนอกอะนะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับก็ลัดเลาะไปตามสนามหญ้าอย่างเงี้ยครับแล้วตอนกลางคืนหรือตอนเช้าตรู่มันก็จะค่อนข้างมืดนะครับบางครั้งจะมี หอยหอยทากที่เขาเดินอยู่บน บนทางนะครับบนทางเดินเนี่ยเราก็ไม่อยากไปเหยียบเขา การมีไฟฉายเนี่ยก็สำคัญมากครับ
คอมเมนต์เรื่องอาหารนิดนึงเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ
ก็นับว่าอาหารพอทานอิ่มเหมือนเป็นอาหารไทยเสียส่วนใหญ่จะมีผัดนี่ผัดผักผัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนเป็นอาหารไทยเนี่ยแหละครับ
อืม ก็สำหรับใครที่กลัวเรื่องอาหารหรืออาหารการกินเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าถ้าท่านเป็นคนไทยชินกับการกินร้านข้าวแกงปากซอยอะไรประมาณนี้ทิศทางอาหารไปในทิศทางนั้นถูกปากคนไทยโอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โพมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อืม